누구나랑 춤추 세요?
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까.
Out of my way, son! Don't stop! Don't stop! Please! I beg you! We're dead!
이따위 실력으로?
You're a
이따위 실력으 로?
genuine dick sucker!
더 밟아, 더 밟아.
프로의 전투를 감상하도록.
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테 니 까.
칼 날 이 잘
어디?
시야를 차단하겠어.
이건
프로의 전투를 감상하도록.
웃으라 마지막은
เมื่อกี้นี้แค่โชว์ความบางของนายูบินนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก จริงๆนายูบินไม่ได้บางขนาดนั้นแหละนะ เดี๋ยวดูคลิปนี้เอา สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่ผมในช่องที่มีชื่อว่า Serakito Tawari นะครับผม ใช่แหละผมอีกแล้วแหละ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องนายูบินนะผม ใช่นายูบินแหละ ซึ่งแต่ละตัวก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเช่นกันนะผม อยากรู้ใช่ไหมข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไร ก็ ตามไปดูเองแล้วกัน อย่างแรกครับนายูบินคอหกก็ตามภาษาของตัวเวกแหละ status ของนายูบินนะครับผม พลังชีวิต หกหมื่นเก้าพัน ถือว่าสูงครับผม พลังโจมตี สี่พันเจ็ดร้อย โอ้โห ก็สูงอีกแหละ พลังป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ก็กลางๆผม critical ของความเป็นยำไม่ต้องพูดถึงฮะ ตัวแท้งฮะ ค่าหลบหลีก หนึ่งพันสามร้อย ถือว่าสูงพอกับเจนโดแล้วผม ถ้าดูจาก status ผม นายูบินสามารถเล่นแทงสายหลบได้ผม ซึ่งกลับกันนะ ถ้าหากนายูบินหลบได้ มันจะเอา damage จากที่หลบได้มาลบกับพลังป้องกันผม ซึ่งทำให้ศัตรูโจมตีนายูบินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผม แถมด้วยพลังชีวิตที่เยอะทำให้นายูบินเป็นตัวละครที่ค่อนข้างถึกกับผม แต่ด้วยความที่ว่าเป็นพลตั้งรับก็แพ้สาย Ranger นะ เหมือนเดิม ข้ามไปดูที่ skill กันดีกว่าผม การโจมตีปกติสามารถตีอากาศได้ด้วยผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ skill ติดตัวผม เมื่อวางทัพจะยกเลิก barrier ศัตรูและทำความเสียหายตามค่าสถานะของ barrier ซึ่งน่าจะทำให้ support อย่างยางฮาเลมนี่คือแบบว่าเล่นไม่ได้เลยผม และนายูบินจะลดเลือดตัวเฝ้าฐานผม ก็วิละสองเปอร์เซ็นต์นะ แต่ประเด็นของนายูบินอยู่ที่ skill ห้าผมทำให้ skill ของตูใช้เวลา cooldown เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ผม ซึ่งนี่จึงทำให้นายูบินเป็นตัวอันตรายสำหรับคีพอตเตอร์ เพราะว่าเคาน์เตอร์จะเน้น skill เป็นหลักผม แต่กับการที่ว่า skill นี้จะมีผลกับทหารและก็จักรกลทำให้ทีมทหารก็สบายทีนี้ skill พิเศษผม จะปล่อย damage วงกว้าง และลดความเร็วโจมตีของศัตรู ก็ลดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่ง skill นี้มีผลกระทบถึง Ranger เลยผม ทำให้ช่วงต้นเราไม่สามารถฆ่านายูบินได้ เพราะว่าความเร็วโจมตีของเราไม่พอ และทำให้ ดี พี เอส เราขาดด้วย แต่ถ้าคุณใส่อุปกรณ์ที่เพิ่มความเร็วโจมตีนะ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรมาหรอก เพราะอย่างน้อยเราก็มี ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ แต่อย่าประมาทมากไปผม เพราะ skill นี้ก็แรงเอาเรื่อง มาถึง skill ulti ฮะ สร้างความเสียหายก่อตัวด้านหน้าสามเป้าหมาย ลดพลังโจมตีลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเร็วโจมตีลง สิบห้า วินาที ซึ่งถ้าหากอัพ skill เวลห้าจะเปลี่ยน debuff ไปถาวรผม ซึ่งร้ายแรงอยู่แหละ ก็นายูบินมีขีดจำกัด damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ผม ซึ่งด้วยความที่ว่านายูบินนั้นออกแบบมาเพื่อปราบเคาน์เตอร์โดยเฉพาะ เนื่องด้วย passive ที่เพิ่ม cooldown ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการลดความเร็วโจมตีของพลังโจมตี ทำให้นายูบินมีความสามารถหลากหลายกับทีมที่เป็นเคาน์เตอร์ แต่กลับกันถ้าหากนายูบินเผชิญหน้ากับทหาร การเพิ่ม cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไร้ประโยชน์ทันที และด้วยความที่ว่าทหารใส่เซตความเร็วโจมตีอยู่แล้ว ทำให้การลดความเร็วโจมตีไม่มีผลอะไรมาก และด้วยความที่ว่าทหารมีพลังโจมตีน้อยอยู่แล้ว ลดพลังโจมตีไปก็ไร้ประโยชน์ผม แต่นายูบินก็สามารถสู้กับทีมไททันได้ เพราะว่าไททันมีความเร็วโจมตีที่ค่อนข้างช้านะ และด้วยสาเหตุพวกนี้ทำให้นายูบินไม่เหมาะกับ พี วี อี ก็เพราะว่า skill มาเป็นกับจากเคาน์เตอร์นะ แต่อย่างไรก็แต่ครับผม นายูบินก็ยังเป็นตัวอันตรายใน พี วี พี ครับผม แต่นายูบินก็แพ้ทหารชัดเจนครับผม แต่อย่างไรก็ตามผมก็ตามใจที่ท่านเล่นแล้วผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบไปเท่านี้ก่อนนะผม ขอให้เล่น Counter Strike อย่างสนุกสนานนะผม อ้าวทิ้งท้าเดินเร็ว Serakito อีกร่างหนึ่ง
บ๊ายบายเว้ย